คลิปนี้กิ่งมีรถกระบะสวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะใช้งาน หรืออยากได้รถกลับไว้ใช้ช่วงสงกรานต์นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะว่ากิ่งมีรถสวยๆพร้อมส่งมอบนะคะ ของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยโครงสร้างสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือกลับสีแต่อย่างใดนะสเปครายละเอียดต่างๆ ก็คือสเปคเดิมโรงงานเลย แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถของคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวรถสวยๆของทางช่องรถมือสองคัดเกรด A นะคะ น้องกิ่งวันนี้มารีวิว คันนี้ Nissan Navara 2.5e Black Edition ตัวแคปคันนี้เกียร์แมนนวลปี 2019 นะคะ ระยะการใช้งาน 47,000 โลเท่านั้นเอง พร้อมกับราคาตั้งขาย 469,000 บาท ถ้าผ่อนเฉลี่ยเริ่มต้นแล้วตกอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้รายละเอียดตัวรถสวยๆเลยนะคะ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ ตัวโฉมหน้าของ Black Edition นะคะ เขามาให้รูปทรงค่อนข้างสวยและหรูนะคะ ดูสปอร์ตไปในตัว กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะ พร้อมกับโลโก้ของนิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายกรุงเทพสวยๆเลยนะมาดูในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daylight ไฟเลี้ยวในชุดโคมเลยนะคะ รายละเอียดหลอดไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ชุดโคมไฟสวยๆเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบชนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยเลยนะราคา 469 นะ คุ้มมากๆคันนี้ ได้ล้อแม็กสวยๆด้วยเลยนะล้อแม็กขอบ 18นะสีดำสวยๆเลยนะคะ รายละเอียดซุ้มล้อเนาะสวยๆ สเปคเดิม ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะ นี่คราบสนิมไม่มีนะคะ ดูได้เลยรถไม่มีการจอดแช่น้ำนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามบันไดด้านข้างมีมาครบหมดนะคะ ลายสติกเกอร์คือสวยมากๆนะสำหรับรุ่น Black Edition เขาทำมาค่อนข้างดีมากๆนะพร้อมกับฝากระโปรงนะสีขาวตกแต่งด้วยลวดลายสีดำนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจนนะคะไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ทั้งไฟตัดหมอกและไฟชุดโคมหน้าเลย คิ้วซุ้มล้อใส่มาให้ครบหมดนะคะ สีดำไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะรูปทรงมาให้แบบนี้เลยคุ้มๆนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไว้ใช้งานนะคิ้วกันศาสตร์มีมาครบหมด ชุดไฟกระจกมองข้างนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีลวดลายตัดด้วยสีส้มให้นะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้นะมาติดกับกระจกมาเลยคันนี้เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลย เป็นตัวแคปเปิดได้2ฝั่งนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยๆเลย สำหรับชุดไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเขามีตัวครอบสีดำมาให้ด้วยนะคะ ตัวไฟท้ายจะเป็นสีแดงทับทิมเนาะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเขามีมาให้ทั้งชุดเลย นะคะไม่มีแยกส่วนแยกชิ้นส่วนใดๆนะคะกันชนท้ายมีครบหมดอักษรสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อยู่ครบ คันนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วย นะคะ เชื่อมต่อกับจอ ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันบ้าง นะคะ นี่สังเกตได้เลยนะแม็กไลเนอร์สวยๆไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ รถคันนี้ไม่ผ่านการบรรทุกของหนักอย่างแน่นอน ดูจากรายละเอียดที่ถ่ายให้ดูนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยขูดรอยเจาะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงาม เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดภายในตัวรถกันสักนิดหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลนะเกียร์ manual รายละเอียดตัวขอบที่เปิดประตูนะคะ สวยๆเลย ลวดลายที่เขาทำให้มานะค่อนข้างสวยและก็ลงตัวมากๆนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีมากๆนะขายดีมากๆเลย สำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแอร์แบ็กมีมาให้ตรงขอบพวงมาลัยนะคะ มีมาให้ตรงกลางพวงมาลัยเลย ตรงแต่ดังหมดนะคะ ตัวนี้เราเช็ครายละเอียดตัวรถให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล เรือนหน้าปัดสวยๆนะ รายละเอียดเลขไมล์นะคะ เห็นชัดเจนนะคะเห็นชัดเจนเลย รุ่นนี้มีฟังก์ชันวิทยุมาให้นะคะ พร้อมระบบแอร์อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวจอเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้นะคะ อันนี้ติดตั้งมากับตัวรถเลย ที่สำคัญนะคะ ใครกำลังหารถใช้สงกรานต์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ ตอบโจทย์ยังไงนะคะ มาดูด้านหลังกันเลย นี่รุ่นนี้นะคะเขามีติดตั้งเครื่องเสียงวิทยุมาให้แล้วนะคะ เครื่องเสียงดังลั่นๆนะคะ ต่อตู้มาให้สวยงามเนาะไม่ดูรกนะคะ ดูเป็นสัดเป็นส่วนมากๆนะคะ เสียงดังฟังชัดขับรถกลับบ้านนะคะ ไม่ต้องไปต่อลำโพงให้ยุ่งยากเลยใช้ตัวรถได้เลยนะคะ เครื่องเสียงในรถเขาทำมาให้ค่อนข้างเต็มระบบนะคะ สวยด้วย มาดูในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถกันสักนิดนึง หัวน็อตสวยมากนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน นะดูได้เลย ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดแต่อย่างใดรถไม่มีชนนะคะ ไม่มีชน ได้เบาะหนังสีดำเดินได้สีส้มนะคะ Nissan Navara บอกเลยว่ารถขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่ก็เป็นที่นิยมในท้องตลาดมากๆนะคะ และที่สำคัญของกิ่งเนี่ยเป็นรถที่คัดเกรดเข้ามานะคะ สวยกริบๆเลยนะป้ายแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะ อยู่ครบเลย นะคะ สวยๆนะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Navara 2.5e Black Edition คันนี้ปี 2019 นะคะ สวยๆเลย ขับคันนี้ก็หล่อนะคะ หล่อแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ รายละเอียดตัวรถกิ่งดูแล รายละเอียดตัวรถให้หมดนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งทำเพิ่ม นะคะรายละเอียดที่เขาให้มากับตัวรถเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ดูหรูดูสปอร์ตมากๆนะคะ ดูหล่อดูเท่เนาะจะใช้ในงานในครอบครัวก็ได้ หรือจะเอาไปใช้งานในไร่ในสวนนะ ต่อยอดธุรกิจได้อีกยาวๆเลย รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นเอง จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าประวัติดีออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ อยากสอบถามรายละเอียดตรงไหน เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 082-072-6152 มีรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ รอพี่ๆ FC อยู่นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ